สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจูนและร้านไลออนคาร์กันอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับรีวิวรถสวย by จูนไลออนคาร์นั่นเองค่ะ และวันนี้พลาดไม่ได้นะคะ มีรถเข้าใหม่นะคะ เป็นรุ่นท็อปสุด 5 ที่นั่งนะคะ วันนี้พิเศษมากค่ะ เหลือเพียง 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับรุ่นท็อปสุด All Wheel Drive นะคะ เป็นโฉมใหม่ปี 2021 นั่นเองค่ะ และก่อนอื่นนะคะ ที่จูนจะพาไปชมรีวิวภายนอกภายในกันอย่างละเอียดนะคะ ไปเรียกน้ำจิ้มด้วยพรีวิวกันก่อนเลยค่ะ และนี่ก็คือ Honda CR-V นะคะ เป็นตัว 2.4 ES นะคะ All Wheel Drive ปี 2021 นะคะ มาด้วยตัวรถสีขาวนะคะ สวยๆ แบบนี้เลย และออปชั่นมาแบบจัดเต็มแน่นอนค่ะ ราคาวันนี้ก็สุดพิเศษมากค่ะ ราคาลงจากป้ายแดงไปแล้วกว่าเกือบ 500,000 บาทนะคะ วันนี้เอามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าร้านไลออนคาร์ก่อนใครนะคะ วันนี้เหลือเพียง 959,000 บาทเท่านั้นนะคะ ได้รุ่นท็อปสุดตัวรถสีขาวนะคะ และยังได้หลังคาสลูปด้วยค่ะ ก่อนที่จูนจะพามาชมนะคะ เดี๋ยวจูนจะมาบอกโปรโมชั่นกันนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ร้านเรานะคะฟรี VAT 7%นะคะ ฟรีค่าโอนให้ ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีนะคะ พิเศษมากค่ะ คันนี้ผ่อนเพียง 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง 7 ปีหรือ 84 งวดนะคะ และของแถมก็ได้เยอะเหมือนเคยเลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะ เริ่มมาจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ เป็นโฉมใหม่เนเชนะคะ ดีไซน์มาได้สวยมากค่ะ มีโลโก้นะคะคำว่า H นะคะ สวยมากแบบนี้เลยนะคะ ไฟนะคะ โคมใสๆดวงใหญ่ ๆนะคะ ดีไซน์มาได้ลงตัวค่ะ และยังมานะคะ พร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าแล้วนั่นเองนะคะ ในส่วนของสีนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ หรือเห็นรูปภาพคันนี้นะคะ ต้องรีบตัดสินใจเลยนะคะ เพราะคันนี้นะคะ ได้ตัวรถสีขาวนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ลูกค้าที่พลาดคันก่อนหน้านี้นะคะ ต้องไม่พลาดคันนี้นะคะ เพราะว่าสีขาวหายากมากค่ะ และขายดีมากๆนะคะ เชื่อเลยนะคะว่ามาไวไปไวแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สีนะคะเรียบร้อยมากๆค่ะ ใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับตัวสีในส่วนของล้อแม็กนี้เลยนะคะโฉม minor change นะคะ ลายสวยมากค่ะ และยังได้ขอบ 18 แล้วนั่นเองนะคะ ในส่วนของยางค่ะยังได้ยางใหม่นะคะ ปี 2023 กันเลยนะคะ ให้ดูนะคะในส่วนของซุ้มล้อกันบ้างค่ะ บอกเลยนะคะว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมค่ะ ไม่มีสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าเป็นรถบ้านนะคะ และยังมีประวัติดูแลศูนย์เลขไมล์น้อยมากนะคะ เพียงแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ และมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกมองข้างแบบนี้เลยนะคะ และรุ่นท็อปสุดยังได้นี่เลยนะคะ Honda Lane Watch นะคะ ออปชั่นมาแบบจัดเต็มเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ ยังได้นะคะระบบนะคะ Smart Entry Keyless นะคะ กุญแจอยู่ในระยะนะคะ ก็สามารถนะคะปลดล็อกรถจากตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ไฟก็จะกระพริบที่กระจกมองข้างแบบนี้นั่นเองค่ะ ออปชันมาแบบจัดเต็มแน่นอนค่ะ ได้ดิสเบรกทั้งหมดมาให้ 4 ล้อแล้วนะคะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ บอกเลยนะคะว่าดีไซน์ออกมาได้ลงตัวมากค่ะ ไฟท้ายมาแบบโฉบเฉี่ยวนะคะ คาดกลางด้วยสีโครเมียมบอกเลยว่าสวยมากนะคะ รุ่นท็อปสุดนะคะ ออปชันที่พลาดไม่ได้นะคะ เซ็นเซอร์กับกล้องมองหลังมีมาให้นะคะ นี่และยังได้นี่เลยนะคะ ฝาท้ายเปิดปิดแบบไฟฟ้านะคะ และยังเป็นรุ่น All Wheel Drive นั่นเองค่ะ ให้ดูนะคะ เริ่มกันจากคานด้านท้ายกันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะว่าร้านเรานะคะ คัดรถสวยนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ รับประกันนะคะว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ 100%เลยนะคะ ภายในนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งหมดทั่วห้องโดยสารแล้วนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้สภาพใหม่มากค่ะ น่าใช้มากนะคะ ลูกค้าที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะคะ และมีที่นะคะ วางของนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สัมภาระเยอะคันนี้ตอบโจทย์มากค่ะ ภายในค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะคะ และนะคะ เดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นภายในสีดำค่ะ สภาพภายในใหม่มากนะคะ มีกุญแจมาให้ทั้งหมด 2 ดอกนะคะ เหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม push start นะคะ แบบนี้เลยนะคะ เสียงเครื่องเงียบมากๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุด 5 ที่นั่งนะคะ เริ่มมาจากเบาะด้านข้างกันก่อนเลยค่ะ เบาะด้านข้างนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ จัดเย็บนะคะ ตกแต่งมาได้สวยงามมากนะคะ ลวดลายนะคะเบาะปรับไฟฟ้าและคู่หน้าค่ะ ในส่วนของแผงประตูนะคะ เป็นสีดำนะคะ มีแต่งนะคะ ลายไม้เสมือนจริงนะคะ แต่งคิ้วโครเมียมเล็กๆ น้อยๆนะคะ สวยมากนะคะสำหรับคันนี้เรียบหรูมากๆนะคะ คอนโซลนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีดำนะคะ มีเล่นลายไม้นะคะ สวยมากนะคะ คอนโซลไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ และในส่วนตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ตัววัดนะคะ แรงลมยางนะคะ ติดตั้งมาให้เพิ่มนะคะ อันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ไม่ได้มาจากศูนย์นะคะ และในส่วนของหน้าจอคันนี้นะคะ เป็นหน้าจอระบบสัมผัส ออปชันบอกเลยว่าครบมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี้เลยค่ะ ระบบนะคะนำทางนะคะหรือ Navigator นะคะ ฟังก์ชันนะคะครบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะคะ ฟังวิทยุ FM AM นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธมีครบเลยนะคะ และในส่วนของแอร์นะคะ จะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะคะ และเกียร์อัตโนมัติค่ะ เบรกมือไฟฟ้ามีมาให้แล้วนะคะ และตรงนี้ค่ะที่พลาดไม่ได้รุ่นท็อปสุดนะคะ ยังได้นะคะที่ชาร์จไร้สายนะคะ หรือว่า wireless charger มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางตรงนี้นะคะ แต่งลายไม้เสมือนจริงนะคะ สวยมากค่ะทำให้รถนะคะ ดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้น มีนะคะเก๊ะที่ใส่ของตรงนี้ให้อีก1จุดค่ะ เลขไมล์ใช้น้อยค่ะ ใช้ไปเพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ หน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ จะได้พวงมาลัยหนัง multifunction นะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดได้เลยนะคะ ด้านขวามือนะคะ ยังได้ระบบช่วยในการขับขี่นะคะ cruise control นะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ไฟหน้าเปิดปิดแบบออโต้แล้วนั่นเองค่ะ ในส่วนของแผงประตูด้านขวานะคะของคนขับนะคะ ยังได้นี่เลยค่ะ Memory Seat ฝั่งคนขับนะคะให้ 2 ตำแหน่งนะคะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าแล้วนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ คู่มือการใช้งานอยู่ครบทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คู่มือการใช้ระบบนำทางนะคะ หรือจะเป็นคู่มือนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ และสมุดนะคะการเข้าสู่นะคะคันนี้นะคะ มีประวัติดูแลนะคะ และที่สำคัญรุ่นท็อปสุดที่พลาดไม่ได้นี่เลยค่ะ หลังคาซันรูฟนะคะ เปิดม่านนะคะ ก็ยังเป็นแบบระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ เฉพาะรุ่นท็อปสุดเท่านั้นนะคะสำหรับตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุด 5 ที่นั่งนะคะ และกระจกนะคะซันรูฟนะคะ ก็เปิดปิดแบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะออปชั่นมาแบบจัดเต็มแน่นอนนะคะ ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างค่ะ ให้ชมเลยค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยนะคะว่าใหม่เลยทีเดียวนะคะกลิ่นใหม่นี่ยังอยู่นะคะ เพราะว่าเลขไมล์คันนี้นะคะ เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ให้ดูเลยค่ะภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ทั้งหมด 5 ที่นั่งเลยนะคะ เบาะยังแน่นยังตึงนะคะ ใหม่มากค่ะ มีตัวติดตั้งคาร์ซีทมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าคันนี้นะคะน่าใช้มากๆเลยนะคะ เป็นรุ่นท็อปสุด 5 ที่นั่งนะคะ เครื่องยนต์เบนซินแล้วนั่นเองค่ะ และเดี๋ยวจูนจะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ เริ่มกันจากในส่วนของห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ห้องเครื่องใหม่มากนะคะ คานด้านหน้านะคะ ยังอยู่ในสภาพดีเหมือนเดิมนะคะน็อตนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ แผ่นมอกนะคะ ยังอยู่จากศูนย์นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ บอกเลยนะคะ ว่ารับประกันโครงสร้างนะคะ ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าน้ำท่วมนะคะ ให้ดูเลยนะคะ ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีสั่นไม่มีโยกนะคะ ไม่มีน้ำมันรั่วซึมแต่อย่างใดนะคะ สภาพคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆเลยนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ก็ปิดง่ายค่ะ เพราะว่ารถนะคะค่อนข้างเตี้ยนะคะ นี่ปิดแค่นี้เลยนะคะ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะ บอกเลยว่าพิเศษมากค่ะ วันนี้เราตั้งขายเพียง 959,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ ร้านเราฟรี VAT นะคะ ฟรีค่าโอนให้นะคะ ซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีนะคะ คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ ผ่อนเพียง 16,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ นานสูงสุดถึง 7 ปีหรือ 84 งวด ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะเข้ามาชมคันนี้คันจริงที่หน้าร้านนะคะ หรือคันอื่นๆในร้านเรานะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map นะคะว่า ไลอ้อน คาร์ เป็นภาษาไทยนะคะ เราปักหมุดไว้ที่ตรงนี้เลย ร้านเราหาง่ายมากค่ะ ติดกับโลตัสไซน้อยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เพียง 6-7 นาทีเท่านั้นนะคะ หาง่ายมากๆค่ะ หรือลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่สะดวกมาดูรถจริงที่หน้าร้านนะคะ เพียงแค่ดูวิดีโอคันนี้นะคะ หรือดูรูปนะคะ ตัดสินใจได้เลยค่ะ เพราะว่านะคะจูนมีไฟแนนซ์นะคะ วิ่งเข้าไปเซ็นถึงที่บ้านหรือที่ทำงานกันเลยค่ะเพราะผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะคะ ยังไม่สะดวกมารับรถนะคะ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีนะคะ ถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นเดียวกันนะคะ และของแถมร้านเรานะคะ ให้เยอะแน่นอนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ตามนี้เลยนะคะ บอกเลยนะคะ ซื้อรถร้านเรานะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ ได้รถสวยเกรด A สภาพนางฟ้านะคะ และคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุดนะคะ 5 ที่นั่งไมล์เพียง 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นเลยนะคะ ลูกค้าที่เห็นคลิปนี้นะคะ รีบตัดสินใจได้เลย ได้ตัวรถสีขาวซึ่งหายากมากๆเลยนะคะ และวันนี้นะคะ จูนพามาชมภายนอกภายในกันเรียบร้อยแล้วนะคะ รบกวนลูกค้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะรถสวยที่เข้ามาอีกเรื่อยๆเลยนะคะ แล้ววันนี้จูนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ